โอ้ บานนี้ไหมครับ บานบานไงเดียวพี่น้อง โอ้โหนางเอกเลยครับเนี่ย สวยมาก แพ็คคูเลย บู๊ยดอกนี่พี่น้องเลยงามหลายครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้คักเนี่ย เบิ่ง โอ้ โอ้ยครับพี่น้อง เต็มกระตาหมอกกอก สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดครับ มาแต่เช้าแต่ดึกอยู่นี่ดอกแรกแหกหมาน เห็ดกอครับกอแดงตุ่มๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันแต่เช้าของวันที่หกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง หมายกับเขาบังเฮยเพื่อเทียบสถิตจังหวัดชัยภูมิเก่าครับ อุ้ยบานครับ กอแดง มื้อนี้เขาก็ขึ้นมาทาบ้านซับมงคลเด้อครับ อุ้ยดอกนี้พี่น้องงามหลาย ไต่ใบไม้นี่ครับ บานเปิงเซิงอุ้ยดอกบักงามครับบานก็บานงามครับ ได้บ่บูดอก แต่มันบาน บ่เห็นครับ อ่ะได้ครับ บานกันเถอะพี่น้อง อือหือดอกทอยจานนี่ อุ้ยเป็นไงพี่น้องบานเบิด โกแดงทั้งนั้นเลยครับ อุ้ยพอแต่บาน มันจะเบิดเต็มกระตาก่อนแจ้งพี่น้อง บานเปิ้งเซิงอีกแล้วครับ อู้ตุ่มงามๆครับ พุ่นนะครับ ตุ่มหนึ่งอยู่ไกลๆเขาพี่ ไต่ใบไม้เลย อู้ตุ่มพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกนึงครับ อู้แมงกินขา <laughs> แมงกินขาหมุนหมดเลยแต่ว่าดอกยังสวยอยู่นี่ครับ อ๋อกินได้อยู่เอาครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้กะ แจ้งหูแจ้งตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตผลงานกันจักน้อยครับ หมานเลยเด้ครับมื้อนี้ อู้หมานเป็นเห็ดก่อเก็บทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งตุ่มทั้งบานเออ แปลกเนาะเห็ดทางนี้ออกดีเลยครับนี่ <laughs> เฮากะลุ้นกันไปตัวเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้เดินทางมากับน้าลูกจ้างอิสระครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เบิ่งผลงาน
งาน บานเปิงเซิง <laughs> ครับ โอ้ยหมานคือเก่าล่ะแต่ว่าบานบานงามด้วยครับเนี่ย
แม่น
ยังยังบ่เสียเลยท้องบ่หลายขาวจั๊วะ ไป
ถึงงาม
รุ่นน้ำกัน
ถึงงามถึงดอกไงเนาะ
โอ้ยคักเลยล่ะสุดยอดเลยมื้อนี้
ไปครับรุ่นไปนี่แล้วบ่นี่เป็นไดหมานบ่ บานเปิ้งเซิงอีกแล้วมั้งครับ แม่นแล้ว อื้อหือ ดอกใหญ่เลยครับดอกนั้น โอ้ย ตูมบักใหญ่ครับ ก็แดง บานแล้วครับดอก อืมได้อยู่ครับ เอ้ยครับ ก็แดงล้วนๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เชื่อครับ เน่าแล้ว อุ้ยเบิ่งครับ เรียงไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยบานกักบานเนี่ย อ้าวบานกับบานงามดอก เชื่อครับดอกได้เอาบ่ได้ ไว้ไว้มีประโยชน์กว่าเนาะพี่น้อง เน่าครับ อืมน่าลูกจ้างพาเขามาเบิ่งเห็ดก่อดงครับ อ่ะ ออกเสือแล้วครับพี่น้อง งาม เห็ดก่อดงนี่ รสชาติก็คล้ายๆเห็ดก่อแดงล่ะพี่น้องแต่ว่า ส่วนตัวบ่าวว่ามันจะหวานกว่าหน่อยหนึ่งอยู่เดะ อืมพี่ดอกหนึ่งครับ เวลาเขาอั่นเอาไปแกงเนี่ยพี่น้อง น้ำนี่จะเป็นสีแดงเลยครับ บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นก่อเลือด บางคนก็เอิ้นก่อคังเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดชนิดนี้ ถ้าออกเต็มที่นี่ ออกหมู่บักใหญ่ครับ ก่อคัง ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดอกงามครับ ดอกสำนีถือว่าดอกใหญ่แล้วเด้นี่ เพียครับ โอ้ฟุกแล้วห้อง เลี้ยวฟุกแล้ว อืมแมงกิน ดอกว่าท่านนี่เน่าได้พี่น้องแต่ว่า แมงกินขาครับ ออกใหญ่ๆครับ ครับนาลูกจ้างเก็บอยู่พุ่น เน่าเบิดเสียงว่า โอ้ยไปจ่าบึ้งมือเดียวหนึ่งเห็ดขึ้นเน่าแล้วนะลูกจ้าง เออ ครับ บานนะครับ อืมบานงามอยู่ ตุ่มงามๆเลยครับดอกนี้ อืมครับ ย้อนเสียงเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับสวยๆเลย ขาขาดครับ งามๆอยู่แล้วครับดอกนี้ บู๊ยดอกนี้พี่น้องเลยงามหลายครับ ป๊าดเห็ดดอกนี่พี่น้องอุ้ยงามคักงามเนี่ย อืมสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้ บานนี้ไหมครับ ป๊าดบานนี้เดียวพี่น้อง โอ้ โห ฟุกหลายครับ ลูกจ้างไปเบิ่งอีกโฮมนึงเนาะ ตอนนี้แยกกันหาคนละโฮมครับ มันจังเบิ่งโฮมเห็ดหมดทุกโฮมเนาะพี่น้อง นี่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  โอ้โหดอกเห็ด โอ้ว่าดอกนั่นงาม มาเบิ่งดอกนี้พี่น้อง โอ้โหนางเอกเลยครับเนี่ย สวยมาก แพ็คคู่เลย โอ้เห็ดโฮมนี่ออกหลายเดียวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ พุ่นอีกครับ พี่อีกบอกงามเลย ตัวครับหก <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง เต็มกระตาหมอกกอก เออครับ เบิ่งดู โอ้ยครับกระตายเรียบร้อยพุ่น น่าลูกจ้างจนได้เลี้ยงไม้แล้วนะ
เลี้ยงเห็ดใหม่ก่อนครับมันบ่มีหม่องสิใส่ กระตาใหญ่ก็แล้วกระตาใดก็เต็มคือเก่า
โอ้ คักเนี่ย เบิ่ง โอ้ <laughs> ยังสิไปต่ออยู่ได้พี่น้อง ยังอีกหลายโฮมอยู่บ่ทันได้เบิ่งน่ะโอ้คันแม่นออกโฮมละหลายๆดอกนี่ย่านได้ถอดเตี่ยห่อกลับบ้านอยู่มื้อนี้
ถอดท่อนเกียงไหนไปแล้ว
<laughs> ไปครับลุ้นกันไปต่อ หาเบิ่งบรรยากาศครับมึง เห็ดกระเตรียมตาแล้ว เออ ลูกจ้างพามาเที่ยว เคยมาจักเที่ย <laughs>
เอา อย่าอย่าไปใกล้เด้อบ่าวเนี่ย
อันเนี้ย
อย่าอย่าไปใกล้เด้อคันผู้ใดมีหน่อยมันหดไปหมดเลยเด้มันสิบ่เหลือ
เห็นปะ
เป็นห่วงนะ ย่านมันบ่เหลือ
โอ้ ยันมายัง <laughs> อันนั้น เป็นอำเภอ
บรรยากาศสวยเลย
ภักดีชุมพล
นี่ที่ว่าการอำเภอ แนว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 นั่นนี่ครับ บรรยากาศสวยงาม
ปลาปลาทั้งไตนี่เห็ดเห็ดมันออกป่ะนะลูกจ้าง
บ้านลูกจ้างครับ อันนี้คือ
นี่นะลูกจ้าง ปลาทั้งไตนี่เห็ดมันออกบ่นี่มันเป็นปลาอหย่าง
อันนี้มันเป็นปลาดงดิบปลาติ่งปลาลังมันบ่มีเห็ดดอกมันเป็นหน่อไม้ฮวกปลาปนนะมันมันจะมีต้นฮวกแซมทางใต้
อ๋อ เป็นจังซั่น
เนี่ยมันทางเทิงนี่สิเป็นไม้ซางหรือว่าหน่อไม้สีนวล
ว่า
หน่อไม้ซางซางนวลอหย่างนั้นละนี่ละทางใต้นั่นสิเป็นไม้ใหญ่แล้วก็ทางใต้สิเป็นต้นฮวก เวลาเขามาหาปลาฮวกแม่นเบิดนะ ของดีอำเภอภักดีชุมพลครับเนี่ย คนที่มาหาหน่อไม้ฮวกเนี่ย
อ๋อฮวก
ปีหนึ่งหลายพันตันนะออกจากป่าเนี่ย
แมน
หน่อไม้ฮวก
เป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านฤดูกาลนั้นเนาะ
แม่นรายได้โอ้คนละคนนี่ซื้อข้าวซื้อน้ำได้กุ้มปีมัน
<laughs>
ขี่มอไซค์ได้เป็นคันหมดแล้ว
ไปพุ่น ไปพุ่นไปทางพุ่นก็สิเป็นอำเภอบ้านเจียงเนาะ
ตำบล
โอ้ตำบลติ
ตำบลบ้านเจียง
โอ้ตำบล
อำเภอภักดีชุมพล มันจะเป็นมองหัก
โอ้บ้านเจียงก็อยู่อำเภอภักดีแม่นบ่
อันนั้นมันจะเป็นตำบลบ้านแหลมทองแล้วก็บ้านเจียง
อืม
มันจะมี ฝั่งทั้งนี้เป็นวังทอง ฝั่งนี้เป็นวังทอง หมองนี่ตำบลเจ้าทอง ไปนั่นน้อยนึงตำบล เจียงเออตำบลแหลมทองไปพุ่นตำบลเจียงทอง
ว่า
ไปพุ่นกับตำบลถ้ำงัวแดงอำเภอหนองบัวแดง
โอเค <laughs> ชัดเจนเปี้ย
ชัดเจน
นี่ไฮไลท์กะ นี่ครับผาหมดเนาะหม่องเที่ยวของจังจังหวัดเฮาอุทยานแห่งชาติไทรทองเพิ่นสิขึ้นสองเส้นเนาะเส้นหนึ่งสิขึ้นบ้านสามมงคลอีกเส้นหนึ่งสิขึ้นท่าโป่งขึ้นน้ำตกไทรทองขึ้นมานี่เป็นผาหำหด หม่องสถานที่กางเต็นท์ที่อยู่ทางเทิงพูน ตูมสวยๆครับ บานเปิงเซิงครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดแต่ละดอกมื้อนี้ พูนน่ะโอ้โหบานเปิงเซิงเลย อือหือ มันจิใส่ตากลับบ้านได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้โหดอกใหญ่ครับ ครับพี่น้องสรุปผลงานเนาะการเก็บเห็ดของเฮาสองคนมื้อนี้ งานของเฮาเลยครับ โอ้ยหมานคักหมานเนี่ย หมานจนว่าหล่นตาเหลียตา เก็บโอ้เห็ดมื้อนี้ดอกงามอีกต่างหากพี่น้อง สุดยอดอีหลี เบิ่งของหน้าลูกจ้างเลยครับ
นี่ครับ ความหวาน คือกันล่ะครับทั้งตูมทั้งบานอะยะเต็มกระตา
โอ
จนจัดแล้วจัดอีกจ้นบ่มีหม่องสิวางแล้วครับพอดีก็เต็มกระตา ก็พอดีหมดหม่องหาพอดีครับมื้อเนี่ยมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะ
เฮ็ดเอ่อพอดี เฮาไปจับอึ่งเนาะมื้อนั้นนาลูกจ้างเพิ่นก็เลยได้เปลี่ยนเห็ดไว้ มื้อนี้ขึ้นมาก็เลยสิเป็นบานซะละมั้งพี่น้องในคลิปสิหลายกว่าตูมเนาะพี่น้องเนาะ บานกับบานงามบานพอดีครับบ่ได้บานเสียเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อส่วน เห็ดนั่นถามว่าออกหลายบ่บ่าวก็ว่า บ่หลายเด้อครับสำหรับคนบ่ฮู้จุดเนาะจังบ่าวเนี่ยบ่ฮู้จุดเพราะปานใดครับโคกนี่ถ้าว่าบ่ได้มากับนาลูกจ้างนี่ก็แทบสิบ่ได้เห็ดเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็ดมันบ่ได้ออกทุกห่มมันมันบ่ได้ออกยายไปเลยเนาะมันออกแบบเป็นจุดของมันเป็นห่มของมันเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โชว์อีกจักบาทเนี่ยเด้อ อย่าว่าอ้างเถอะ
อ่างยังได้หมานอีหลีเนาะ
ของแท้ของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้